สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่สองครับของการเป็นสัตว์ของถุงทองครับ เมื่อตะกี้ครับไอ้ก้ามขึ้นไปละ เรียบร้อยแล้วครับ โกงท่งโน่งไปแล้ว ผสมไปแล้วครับ ตอนที่มันผสมนี่ก็ บ่ได้บ่ตันทายครับ ทายบ่ตัน ขึ้นมาเมฟเร็ว เรียบร้อยไปเลย เดี๋ยวก็จะ จดไว้ว่า วันนี้เป็นวันผสมครับ แล้วก็ นับไปได้เลย นับรอบเลย นับไปประมาณเก้าเดือนสิบเดือนครับ ก็จะเป็น วันกำหนดคลอดของ ลูกควายครับ เขี้ยวกำลังออกมาซี่เดียวอยู่ครับเขี้ยวแต่มัน <laughs> วันนี้นี่ยืนนิ่งแล้วครับ บดดิ้นละ เมื่อตะวานี่ยังคัดขืนอยู่ เวลาตัวผู้ขึ้นนี่ยังดิ้นอยู่ครับ ตอนนี้นี่ยืนละ ยืนนิ่งเลย ควายมันจะเป็นสัตว์อยู่วันสองวันครับ หรือบางตัวก็สามวัน มันบ่ฮ้องครับ ควายเป็นสัตว์นี่ บ่ฮ้อง บ่ส่งเสียงอย่างสักอย่างเลย บางตัวก็จะขึ้นปีนตัวอื่นอยู่ แต่ถุงท้องนี่เฉยครับ อืม นึกว่ามันโดนเขา แต่มันโดนนี่ก็ โดนเล็บตีนก็นี่ แล้วมันกีบกินที่กีบตีนตัวปูก็ ที่แรกว่ามันโดนไม่หนุนควิดวะครับ กล้ามกันยังจะขึ้นอยู่นะ ฟิตแต่บ่ อืม ถุงท้องบัดเดินหนีนะครับมันนี่ อยู่ตั้งนอกก็บ่ขึ้นกันครับ พอมาอยู่ในคอกนี่ขึ้นกันดีแต่ <laughs> ลูกตัวที่สองครับ กำจัดให้ครับ การ ที่เรามีควายปลูกเป็นของตัวเก่ามันก็ดีที่ครับเราต้องคอย จับสัตว์มัน มันจะจัดการกันคนเดียว สำหรับควายครับ ส่วนงัวนี่ เราสามารถ ใช้น้ำเจื้อ ที่เป็นน้ำเจื้อหลอดเข้ามาช่วยในการผสมได้ เป็นการปรับปรุงพันธุ์ที่ เร็วกว่า ควายนี่ถ้าอยากได้ สายพันธุ์ดีๆนี่ต้องจับสัตว์แม่นๆครับ แบบเป๊ะๆเลย ผาดไปน้อยเดียวนี่มันได้เลย จบเลย เอาละกำขึ้นผมรอบละ <laughs> ไม่ยอมละ โดนโดนเป็นหลายแล้วก็ แต่วันนี้นี่จิ๋มมันบวมเลยแต่ว่าครับ จิ๋มมันบวมขึ้น กำนี่ก็น้ำหนักนักครับ หลายร้อยเลยหลายร้อยโล เนาะพอมันยาลูกมันเนาะ มันอย่างนั้นนะ นั่น <laughs> เอาเอาเอา มันจะขึ้นโกมลูกมัน นั่น นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กำขึ้นรอบครับ โอ้โหมันจะ <laughs> มีแหงก่อน <laughs> น่าจะขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เขาก็จดเอาวันนี้แหละ นี่ครับ ให้พอเลย มันจะมันครับ มันเงา บวม นิดหน่อยเพราะว่ามันผอม นี่ลักษณะมันจะเป็นจะนี่ครับ อันนี้คือลักษณะจิม ควายเป็นสัตว์ มีควายปูเป็นของตะเกามันก็ดีครับ ตอนเริ่มแรกนี่ ผมมีควายปูครับ ลำบาก ไปถามยืมของเปิ้น เปิ้นก็บ่ฮื้อถามเอาไปปล่อยรวมกับของเปิ้นเปิ้นก็บ่ฮื้อครับ <laughs> งงเลยผม เออ เปิ้นว่าบ่ฮื้อครับบ่ฮื้อท่าเดียวเลยเขาก็ ผมมีสิทธิ์ครับผมมีสิทธิ์ใจบริการ <laughs> ตอนนั้นคิดว่าจะเอาไปฝากเขาเลี้ยงครับ แล้วกระจายกาให้เปิ้นเปิ้นก็บ่ยอมเปิ้นบ่เอา <laughs> ปวดหัวเลยแม่หนุนนะตอนนั้นแม่หนุน ปีแรกเลยก็เอาแม่หนุนมาเลี้ยงครับ แล้วก็คาราบาวมันอยู่ในต้องนะมันบ่ฮู้ครับ ผมมีประสบการณ์อย่างสักอย่าง คาราบาวมันอยู่ในต้องมาแล้วแต่มันตัวน้อยอยู่ครับตอนนั้น อืมเลือก ผมว่า เลือกนักขนาด พอคาราบาวเกิด ปัญหาก็มีแหมเพราะว่า จับสัตว์บ่จ้างแหมจับสัตว์บ่ตรงครับ บ่ตรงรอบมัน ลำบากแหม ควายนี่ยอมรับเลยว่าลำบากครับ ต้องมีเวลาคลุกคลีกับมันนักๆครับ อย่างเมื่อแต่ว่าถ้าผมบ่เข้ามาก็บ่ฮู้ครับว่ามันเป็นสัตว์เพราะว่าเราจะบ่หันเลยเมือกมัน เมือกมันจะบ่ค่อยนักอย่างงัวครับ งัวนี่เราจะหันชัดเจนเลยเมือก ออกสองรอบสามรอบ แต่ควายนี่มันจะเขียมเมือกหน่อย มันจะออกบ่ค่อยนักครับ ถ้าควายบ่อ้วนแต่ว่า จะออกมาแค่น้อยเดียว ติดตามก้นพ่องบางทีมันลงน้ำไปมันก็หายหมดเลยครับ ต้องคอยสังเกตดีๆ แต่ถ้าเรามีตัวปูนี่เราไม่ต้องไปแย่งกับมันเลย เราจะพอแค่ตัวปู เพราะว่าตัวปูมันมีอาการ ดมก้นตัวแม่ละพยายามขึ้นปีนละอันนั้นหน่อย แน่นอนครับ นับวันล้อเกิดเลยเหมือนไอ้กั้มเนี่ย ก็นับวันไปเลย นี่อยู่ไกลๆนี่จะพอหันชัดเลยครับว่ามันเป็นมัน นี่ มันเงาครับ หันชัดเจนเลย อันนี้คือเป็นสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอาละขึ้นลำรอบแล้ว ตัวแม่มันนิ่งแล้วครับแต่ตัวผู้มันมดแหง <laughs> มันขึ้นไปหลายรอบแล้วครับ น่าจะขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนละ คาราบาว คาราบาวขึ้นละ <laughs> มันมาชอบคาราบาวครับ ตอนที่หันนะ มันมาชอบคาราบาว ชอบไอ้กั้มครับกั้มน่าจะรอกว่า หุ่นสมาร์ท มาดแมนกว่าครับ นะเนาะ มันจะคอเคลียร์กันมาตั้งแต่ตะวาละ นี่ คอเคลียร์กันตลอดเลย แต่มันบ่ชอบคาราบาวนะ พอคาราบาวเข้าไปใกล้มันก็จะหนีไปเลย ถึงเวลากินนมแล้วครับ มันกำยังจะขึ้นอยู่นะ แต่เวลาปล่อยออกไปข้างนอกมันก็เฉยนะมันขึ้นครับ แม่หนุนเกิดแล้วได้ก็เป็นปัญหาเรื่องการจับสัตว์ครับ ใจนี่บ่อยากให้ไอ้ก้ำขึ้นครับแต่ผมว่า ต้องหาวิธีครับ หาวิธีจับสัตว์ครับ มันจะเป็นอยู่ประมาณ สองวันสามวันครับแม่หนุนนี่ ก็จะหายนะ ต้อง เลี้ยงแบบ แยกกันหน่อยครับช่วงที่มันเป็นสัตว์นี่ ลงน้ำก็อาจจะ ลงกัน คนละตีครับเพราะว่าหมอเพิ่นแนะนำว่า มันสามารถขึ้นโคมในน้ำได้ครับ อย่างที่มันเป็น แม่ลูกกันครอบครัวเดียวกันนะ มันจะเป็นเลือดชิดครับ ลูกออกมาจะพิการครับว่าเลือดชิดนี่นะ แต่พอไอ้ อินเฮ้ยไอ้นินมังกร แข้งขามันก็ยาวอยู่นะ แข้งขาบ่เป็นปมตัวใดครับ ผมเลยบ่ฮู้ว่ามันลูกไผนี่ <laughs> ถ้าลูกไอ้ก้ามนี่มันอาจจะมีเรื่องความผิดปกติอย่างอื่นครับพวกแข้งขาเนี่ย มันน่าจะเป็นควายแคะนะ แต่นี่มันขามันยาวครับ แข้งขายาวแล้วกีบตีนมันงาม เดี๋ยวต้องรอดูก่อน รอดูการเจริญเติบโตของมันก่อน ถึงจะบอกได้ว่ามันเป็นลูกไผ่ แต่เต้าที่หันนี่เข่ามันยาวจ้าครับ เข่ามันจะบ่เหมือนสายแม่หนุนนี่แม่หนุนนี่แม่หนุนคาราบาวแล้วก็ไอ้ก้ามนี่เข่าจะยาวเร็วครับ เดี๋ยวต้องพอไปเรื่อยๆ แต่เท่าที่ผมสังเกตก็คือเข่ามันยาวจ้า สายนี่ หนึ่งไอ้ก้ามแล้วก็สอง ถุงเงิน แล้วก็คาราบาว หมูนี่จะเข่ายาวเร็วครับเพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อยจะหัน ความแตกต่างชัดเจนครับ เริ่มจะบอกใครให้ลูกกินนมครับวันนี้เป็นสัตว์ มันจะอารมณ์ไม่ค่อยดีครับ น่าจะให้ลูกกินนมไปแล้ว ลูกก็ใหญ่นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงดี อาจจะจับสัตว์ยากครับแต่ว่าเรื่องการเกิดลูกกันอย่างนี้สบายครับ แทบจะไม่ได้เป็นห่วงเรื่องการเกิดเลย เพราะว่าเกิดคนเดียวได้เฉยเลย อ้วนขนาดครับ กล้ามก็ใหญ่อยู่นะ ขา อ้วนครับ เนื้อเยอะตามสไตล์ ควายก็จะเป็นที่เอี้ยครับ เนื้อแน่นๆ แต่เรื่องความสูงใหญ่นี่จะมาที่หลัง สำหรับควายที่มันเป็นสายพันธุ์ธรรมดาครับ บัจจัยควายที่เป็นสายอุทัย สายอุทัยนี่จะสูงใหญ่ครับ <coughs> สายอุทัยนี่ ยอมรับเลยว่าสูงใหญ่ งามครับสง่างาม เสียดายที่ เกิดมาในยุคสมัยที่มันบ่มีควายตัวใหญ่แล้วครับตั้งเหนือ น้อยครับจะเหลืออยู่ แทบจะบ่มีเลยผมซ้ำ สมัยก่อนปู่ย่าตายายผมนี่ ยังมีอยู่นะ ควายตัวใหญ่ครับ รุ่นตาผม อุ้ยผมนี่ ยังมีเหลือครับเป็นเลี้ยงอยู่ แต่เพิ่นตายเร็วไปหน่อยครับเพิ่นตายอายุห้าสิบปลาย ผมก็เลยบัตันหันครับ ทุกอย่างมันก็ สูญหายไปตามกาลเวลาครับ เมื่อลูกบอกเอาตัว หลานอย่างผมก็ไม่ได้หันนะครับ บ่เหลืออยู่ละ หมดไปแล้วครับ เพราะ ตาผมก็มีลูกปัจจัยคนมันยิงคนเนาะ สมัยก่อน ตั้งเหนือเพิ่นก็จะชอบแบบ ความสบายครับเพิ่นบ่ชอบลำบาก <coughs> มีงัวมีควายมันลำบากครับ ลำบากตักตำหน่อย ครับ พอดีเมมเต็มแล้วครับผม เดี๋ยวไว้มาอู้จากันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับ เอาไว้มา พอความสูงใหญ่ของไอ้กั้มครับ วันหน้าวันตา ไม่อยากพลาดการเจริญเติบโตของมันก็กดติดตามไว้ครับขอบคุณทุกคนที่แล้วก็เข้ามารับชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ